ด้วยประสบการณ์
ครับ
ในการทำงานวงการเพลงก็คือเปิดเพลงแต่ตอนที่ดนตรีขึ้นมานี่นึกไม่ถึงเลยว่าจะเป็นเพลงนี้แต่พอฟังเสียงนักร้อง
Hey girls, gather round. Listen to what I'm putting down.
นักร้องท่านนี้มีเสียงที่ยังเด็กมาก เพราะฉะนั้นผมจะนึกถึงเลยนักร้องลูกทุ่งที่เด็กๆแน่นอนถ้าไม่ใช่นะผมให้เอาเท้ามาเหยียบเลย
โอ้โห
นี่คือแม่นกน้อยอุไรพร
เดี๋ยว เสียงเด็กๆไม่ใช่เหรอ
เด็กๆ
คุณอา
แม่นกน้อยนี่ไม่เด็กแล้วนะ
ไม่ใช่
เสียงเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอ
คือฟังเสียงก็รู้แล้วว่าเสียงเด็กแล้วมันจะเป็นแม่นกน้อยไม่ได้
เอาชื่อ นกน้อย นกน้อยนกน้อยมันเด็กๆ
ไม่ใช่ฮะเขาคือคุณบานเย็นรากแก่นฮะ
โอ๊ย